สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมานะคะ รีวิวของเล่นมาใหม่นะคะ เราซื้อมาเพิ่มนะคะ แต่วันนี้เราจะมารีวิวให้น้องๆดูใหม่นะคะว่า เราซื้อวัว นี่วัวสองตัวมานะคะ สีน้ำตาลสีขาวค่ะ แม่วัวคิงคองสีน้ำตาลนะคะนี่ เป็นสมาชิกใหม่ของเพื่อนไดโนเสาร์ช้างม้าวัวควายนะคะนี่ค่ะ อันนี้วัว นี่ แม่วัวเช่นเดิมนะคะ ข้างกล่องเขาเขียนว่าเดินได้มีเสียงใส่ถ่านนะคะ ขยับได้นะคะ ไปมานะคะนี่ นี่เลยมาดูวัวตัวสีน้ำตาลหน่อยสิ นี่ค่ะ วัวตัวน้ำตาลก็เหมือนวัวตัวสีขาวเลยนะคะนี่หมดตัวสีขาวดำนี่เลยค่ะ เดินได้ใส่ถ่านมีเสียงนะคะ เราแอบใส่ถ่านไปแล้วล่ะค่ะ ซื้อได้ใน Shopee หรือ Lazada ก็ได้นะคะน้องๆ นี่มีทั่วไปเลยค่ะ คิงคองยักษ์สีน้ำตาล จริงๆมีคิงคองแล้วแต่ว่าเป็นสีดำนะคะนี่เอาสีน้ำตาลมาเพิ่มนะคะ สมาชิกใหม่ของบ้านทรายทอง นี่ค่ะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ข้างๆกล่องเขาเขียนว่าเดินได้ใส่ถ่านมีเสียงนะคะ ประมาณนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ถ่านก็ใส่ตรงนี้นะคะ ข้างล่างนี้เลย เปิดปิดตรงนี้ คิงคอง สวยงามค่ะ แขนขาขยับได้นะคะ ต่อไปดูวัว วัวก็ใส่ถ่านตรงนี้นะคะ ด้านล่าง เปิดปิดตรงไหนวะ นี่ค่ะ สวยงามค่ะ คือสีน้ำตาล ให้นอนอยู่ เพราะมันวิ่งเร็วมากเลยค่ะ ถ้าไม่ให้นอนก็คือวิ่งแบบจับไม่ทันเลย ต่อไปวัว แม่วัวสีขาวดำ จับวัวสีนี้บ้าง เราให้คิงคองมาเดินตรงพื้นบ้างดีกว่า นี่ค่ะ ถ้าเดินบนหญ้าเขาจะเดินไม่ค่อยสะดวกนะคะ น่ารักนะคะ เนี่ยซื้อได้เลยใน Shopee หรือ Lazada หรือร้านขายของเล่นนะคะ ทั่วไปได้เลย บอบอ โอเค หากน้องๆนะคะ ชอบคลิปของเรานะคะ กด Subscribe ให้เรานะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปดีๆขึ้นมาใหม่นะคะ น้องๆ วันนี้นะคะ เราไปก่อนนะคะ เดี๋ยวจะพบกันใหม่ EP หน้ามาเล่นอะไรติดตามไว้เลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ